4ความเชื่อผิดๆในจิตใต้สำนึกที่ขัดขวางความสำเร็จของคุณ คุณเคยรู้สึกไหมว่าหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักที บางทีความเชื่อผิดๆในจิตใต้สำนึกของคุณกำลังขัดขวางคุณอยู่ จิตใต้สำนึกมีบทบาทสำคัญในการกำหนดชีวิต เราจะดึงดูดเงินหรือว่าเราจะผลักไสเงินออกไป ถ้าคุณมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการเงิน สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นตัวฉุดรั้งคุณอยู่ก็ได้ ลองเช็คดูว่าคุณเคยคิดแบบนี้ไหม และเรามีวิธีแก้ให้ 1. เงินมีแต่สำหรับคนรวยเท่านั้น ความคิดนี้ทำให้จิตใต้สำนึกของเราผลักเงินออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองเปลี่ยนความคิดและพูดแบบนี้ ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งไม่ว่ามาจากทางไหนก็ตาม 2. ยิ่งรวยยิ่งมีปัญหา ถ้าคุณเชื่อว่ามีเงินแล้วมักจะมีปัญหาเข้ามา จิตใต้สำนึกก็จะเลี่ยงโอกาสดีๆ ที่ทำให้คุณมั่งคั่ง ฉะนั้นวันนี้เราลองพูดโปรแกรมจิตด้วยประโยคนี้ ความมั่งคั่งนำพาซึ่งความสุขและโอกาสดีๆ เข้ามาหาฉัน 3. ฉันไม่เก่งพอที่จะหาเงินได้เยอะ ถ้าคุณดูถูกตัวเองในเรื่องการเงิน จิตใต้สำนึกเขาก็จะเลี่ยงโอกาสที่ดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณ ลองโปรแกรมตัวเองด้วยประโยคนี้ในทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการสร้างรายได้ได้อย่างยอดเยี่ยม 4. เงินหายาก ถ้าวันนี้เราเชื่อว่าเงินหายาก หรือบางคนเชื่อว่าเงินจะเข้ามา ฉันต้องทำงานหนัก ฉันต้องทำงานที่มันลำบาก เงินถึงจะเข้ามา วันนี้ลองโปรแกรมด้วยประโยคนี้ เงินเข้ามาหาฉันแบบง่ายๆ สบายๆ พูดกับตัวเองแบบนี้ในทุกๆวัน เมื่อก่อนพี่ทิพย์ก็เชื่อแบบนี้ทุกคนค่ะ ว่าเงินมันหายาก เราต้องทำงานอย่างหนัก มันถึงจะได้เงินมา แต่พอเราได้มาเรียนรู้ชุดในการโปรแกรมจิต ทั้งฟังเพลง ทั้งดูรูปแห่งความมั่งคั่ง มันทำให้เรามาโปรแกรมใหม่ตัวเองทั้งหมดเลย เพราะเรารู้ว่าการที่เราจะให้เงินเข้ามาในชีวิตของเรานั้น มันไม่ได้ยากอะไรเลย เพียงแค่เราต้องตั้งโปรแกรมจิตทางด้านการเงิน ที่จะให้เข้ามาหาเราแบบง่ายๆ สบายๆ และวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงทางการเงินกับชีวิตของตัวเราเอง พี่ทิพย์แนะนำเลยชุดซีรีส์ในการโปรแกรมจิต เฉพาะทางด้านการเงินไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ชุดโปรแกรมจิตนี้สิ่งที่เราจะได้ก็คือคลิปในการเรียนรู้ในการโปรแกรมจิตอย่างถูกวิธี 14 เพลงที่จะใช้ในการโปรแกรมจิตให้มันฝังแน่นลงไปเลย ฟังทั้งเช้าและเย็น 14 ภาพในการโปรแกรมจิต เพื่อที่ให้จิตของเรามองเห็นภาพความมั่งคั่งอย่างชัดเจนตอกย้ำลงไป ใช้โปรแกรมจิตเช้าเย็นเช่นเดียวกัน และคำยืนยันในระหว่างวันเราพูดแบบซ้ำๆบ่อยๆทีๆและอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือคำอธิษฐานจิต ในเชิงบวกเพื่อที่จะให้เรามีพลังความคิดทางด้านบวกเท่านั้น เพื่อที่จะให้เราไปถึงผลลัพธ์ของเราได้อย่างรวดเร็ว ชุดซีรีส์นี้ที่พี่ทิพย์พูดมาทั้งหมดนี้ มูลค่า 4,200 บาท แต่สำหรับคนพิเศษเท่านั้น ที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเราเอง เราให้ราคาโปรโมชั่นเพียง 397 บาทเท่านั้น ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดซีรีส์ในการโปรแกรมจิตก็สามารถทักแชทมาได้เลย ความเชื่อเกี่ยวกับการเงินเริ่มต้นจากจิตใต้สำนึก ลองเปลี่ยนความเชื่อผิดๆ แล้วคุณจะเห็นว่าเงินเข้ามาในชีวิตง่ายขึ้นกว่าที่คิดไว้เยอะ